สาธุค่ะ สวดทุกวันเลยค่ะ ค่ะ เยี่ยมยอดมากมากเลยนะคะ การที่เรานะคะบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังนะคะ เราก็จะต้องทำอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ยาวนานเพียงพอด้วยนะคะ ก็พยายามนะคะหมั่นทำให้ได้ทุกวันนะคะ ถึงแม้ว่าบางคนนะคะ อาจจะยังทำได้แบบวันละเล็กวันละน้อยนะคะ ก็ให้เรานะทำไปเรื่อยๆนะคะ โดยที่ทำไปวันละเล็กวันละน้อย แต่ว่าทำไปโดยที่อย่าหยุดนะคะ เพราะเวลาที่เราทำเพิ่มจากวันละเล็กวันละน้อยนะคะ จากวันนะคะ ก็จะสะสมเป็นเดือน จากเดือนก็จะสะสมเป็นปีค่ะ เพราะเวลาเราทำไปเรื่อยๆนะคะ ด้วยความสม่ำเสมอนะคะ สิ่งนั้นก็จะถูกสะสมนะคะ เป็นกำลังให้เรานะคะ ในการที่จะส่งนะคะ ให้สิ่งที่เราทำเนี่ยเพิ่มนะคะ พูนมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีความหนาแน่นมากขึ้นนะคะ ก็ให้เราลองสังเกตนะคะ ว่าการที่เรานะคะบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังแล้วนะคะ ชีวิตของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ความทุกข์ของเรานะคะ ความโกรธ ความดีใจ เสียใจนะคะ หรือว่าความไม่สบายใจของเราเนี่ยเบาลงบ้างไหมนะคะ เราสามารถเกิดปัญญาจากการบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังอย่างไรได้บ้างนะคะ จิตเรานะคะอยู่กับห้วงอารมณ์แห่งความสุขหรือความทุกข์มากกว่ากันนะคะ เวลาที่เรามีอะไรมากระทบนะคะ กำลังจิตกำลังใจของเราเข้มแข็งมากเท่าไหร่นะคะ เรามีความโกรธขึ้นมาบ้างไหมนะ มีความหงุดหงิดใจบ้างไหม มีความไม่สบายใจบ้างไหม แล้วเมื่อเวลาที่เกิดสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นนะคะ สิ่งนั้นอยู่กับเราในช่วงระยะเวลาสั้นๆ หรือสิ่งนั้นนะคะ อยู่กับเรานาน หรือเราจมกับห้วงอารมณ์ที่ไม่ดีนะคะ มากน้อยแค่ไหนนะคะ เรานะคะก็ต้องมีการวัดผลนะคะ ก็ต้องมีการพิจารณานะคะ ว่าเวลาที่เราฝึกไปแล้วเนี่ย ความสุขเรามากขึ้นไหมนะคะ เราสามารถที่จะปล่อยวางนะคะ ความทุกข์นะ หรือปล่อยวางในเรื่องที่มันไม่ดีนะคะ หรือว่าไม่ยึดกับอารมณ์ที่ไม่ดีเนี่ยได้เร็วไหมนะคะ แล้วก็กลับมานะคะ ในอารมณ์ที่แจ่มใสเบิกบานได้เร็วแค่ไหนค่ะ เวลาที่เราคิดสิ่งใดนะคะ ในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีนะคะ หรือว่าเป็นสิ่งที่เราต้องการนะ ที่จะขอที่เราอยากจะได้ในสิ่งนั้นนะคะ แล้วเราได้ตามเป้าหมาย หรือว่าได้ตามสิ่งที่เรานะคะได้วางแผนเอาไว้บ้างหรือเปล่านะคะ ก็เวลานะคะที่เพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ได้ลองมาฝึกปฏิบัติดูแล้วนะคะ ก็ลองพยายามสำรวจตัวเองนะคะ ว่าชีวิตของเราดีขึ้นไหมนะคะ ก็อาจจะเป็นไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมนะคะของเรานะคะ หรือเบื้องต้นนะคะ เริ่มจากสังเกตที่ตัวเราก่อนนะคะ โดยพยายามสังเกตจากภาวะอารมณ์ของเรานะคะ ว่าว่าเราเนี่ยอารมณ์แจ่มใส อารมณ์เบิกบานนะคะ มีความสุขในแต่ละวันนะคะ ที่ตื่นในการใช้ชีวิตบ้างไหมนะคะ อารมณ์ความโกรธ ความเกลียด ความไม่ได้ดั่งใจนะ ความทุกข์ใจ ความหงุดหงิดเหล่านี้เรามีลดน้อยลงบ้างไหมนะคะ ถ้าเรามีลดน้อยลงนะคะ เพราะว่าการฝึกของเราเนี่ยก็ถูกวิธีแล้วนะคะ เราก็ต้องค่อยๆฝึกนะคะ ค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะคะ แล้วพอ เราฝึกสะสมไปเรื่อยๆนะคะพอเรามีกำลังที่มากเพียงพอนะคะ เราจะเหมือนกับ เป็นคนที่มีความ positive thinking นะคะ มี energy ที่ดีนะคะ เวลาสิ่งใดนะคะที่ไม่ดีนะคะ เข้ามากระทบเรานะคะ เราก็จะรู้สึกเฉยๆนะคะ มองเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ไม่ได้เอา อารมณ์เข้าไปใส่ตรงนั้นนะคะ แต่ว่าจะเป็นการที่รับฟังปัญหานะคะ หรือว่ารับฟังสิ่งต่างๆนะคะ อย่างมีกำลังใจที่เข้มแข็งนะคะ รับฟังด้วยความมีสตินะคะ หรือการแก้ปัญหานะคะ การวิเคราะห์ปัญหา หรือการคุยสิ่งใดกับใครนะคะ เราก็จะพูดคุยด้วยความมีเป็นเหตุเป็นผลนะคะ ก็จะรู้ว่าสิ่งไหนนะคะ เราสามารถที่จะ พูดได้ประมาณไหนนะคะ สิ่งไหนเราพูดไม่ได้นะคะ แล้วเราก็จะ พูดในสิ่งที่มันก่อให้เกิดประโยชน์นะคะ มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ เรานะคะก็จะสร้างคลื่นพลังงานดีๆออกมาจากตัวเราอยู่ตลอดเวลาค่ะ เวลาที่ใครนะคะ ที่เขาได้เจอเรา ที่เขาได้อยู่กับเรานะคะ หรือว่าที่เขาได้พูดคุยนะคะ เขาก็จะรู้สึกว่า เขามีพลังจิตพลังใจหรือมีกำลังใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เหมือนเขาได้เจอนะคะ คลื่นพลังงานดีๆนะคะ ให้เรานะคะได้เป็นประโยชน์กับตัวเรา แล้วก็เป็นประโยชน์กับบุคคลนะคะ ทุกคนนะคะที่ได้สัมผัสเรานะ ขอให้ ใครก็ตามนะคะ ที่ได้เห็นรูปนามของเรานะ ขอให้เขายิ้มได้อะให้เขามีความสุขนะคะ เวลาที่เขาเห็นเราก็ ขอให้ความทุกข์ของเขาเบาบางลงนะคะ หรือบางคนก็ให้ลืมความทุกข์ไปเลยนะคะ อ่านะคะ ลองฝึกนะคะ สวดทุกวัน แล้วลองเพิ่มกำลังดูนะคะ ว่าเวลาที่เราเอาคลื่นพุทธมนต์เนี่ย มาฝึกผ่านตัวเราบ่อยๆนะคะ แล้วคลื่นพุทธมนต์เนี่ยจะปรับนะจูนพลังงานนะคะ ภายในตัวเรานะคะ ให้เปลี่ยนตั้งแต่ในสภาวะจิตของเรานะคะ ไปจนออกมาที่ธาตุขันธ์เรานะคะ ออกมาที่ร่างกายของเรานะคะ ให้เรานะคะเป็นคนที่ใครๆเห็นหน้าเราก็รู้สึกมีความสุขนะคะ เห็นหน้าเราก็รู้สึกมีความเบากายเบาใจ มีความสบายใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ให้ลองไปฝึกดูนะคะ เจี๊ยบก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ขอให้ฝึกให้ได้ทุกวันนะคะ ให้ได้หลายๆปีนะคะ แล้วก็ ขอให้ทุกชีวิตนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเนี่ย ขอให้ดึงดูดแต่ สิ่งที่ดีๆนะคะ ดึงดูดแต่คลื่นพลังงานดีๆนะคะ เข้ามานะคะ เพราะว่าพลังงานที่เหมือนกันนะคะ ย่อมดึงดูดกัน ถ้าเราสร้างตัวเรานะคะ เป็นพลังงานแห่งความดี เป็นพลังงานแห่งความสุข แห่งความสดชื่นนะคะ เราก็จะดึงดูดคลื่นของความสดชื่น คลื่นพลังงานของสิ่งที่ดีเข้ามานะคะ เวลาใครที่เจอเรานะคะ ก็จะรู้สึกมีอารมณ์ที่แจ่มใสเบิกบานนะคะ มีอารมณ์ที่สนุกสนานนะคะ แล้วก็คลายจากความทุกข์นะคะ เจี๊ยบก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุค่ะ